ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับเดี๋ยวผมนะครับผมก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับผมก็ไม่ถือว่าเป็นกิจกรรมใหม่นะครับก็เป็นกิจกรรมที่มีมาอยู่แล้วนะครับผมทุกเดือนเนาะนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้มาทุกเดือนอยู่แล้วนะครับผมนั่นคือกิจกรรมของไฟปาหรือว่าสิทธิ์ขั้นสูงประจำเดือนกันยายนนั่นเองนะครับผมซึ่ง เดือนกันยายนหรือว่าในเดือนนี้นะครับผมในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมก็จะมาในธีมของหน่วยสวัสดนะครับผมอย่างที่คุณเห็นเลยนะครับผมนี่ครับมาในธีมหน่วยสวัสดหรือเปล่านี่นะครับนินจาเหรอ หรือว่าจะมาในธีมหน่วยสวัสดเดี๋ยวดูกันนะครับนี่ครับก็ดูวิธีคัดเลยนะครับเรามาในธีมของนินจานะครับผมไม่ใช่หน่วยสวัสดนะครับผมนี่ครับนินจาครับผมเห็นไหมครับนี่ ก็ Early Pass ประจำเดือนกันยายนก็คือนี่ครับผมแฟชั่นผู้ชายนะครับ นี่ครับแฟชั่นผู้ชายนะครับผมซึ่งภายในนะครับผมก็จะมีครับแฟชั่นผู้ชายแล้วก็แฟชั่นผู้หญิงเลยนะครับผมอยากที่หลายๆคนรู้กันเนาะในส่วนของสินค้าสูงก็จะมี skin แฟชั่นมาเดือนละ2 skin อยู่แล้วนะครับเป็นผู้ชาย1 skin แล้วก็ผู้หญิงอีก1 skin นั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเลื่อนขั้นนะครับผมก็สามารถคลิกคำว่า เลื่อนขั้นได้เลยครับนี่นะครับผมก็สำหรับในการเลื่อนขั้นนะครับผมจะมี2รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกนะครับผมคือเลื่อนขั้นแบบธรรมดานะครับผม450 diamond นะครับแล้วก็อีก1อันนะครับผมคือเลื่อนขั้นแบบขั้นสูงนะครับ1,000 diamond นะครับผมซึ่งในการเลื่อนขั้นแบบ1,000 diamond ก็จะการจาก450 diamond ก็คิดว่าเราจะได้ขั้นมาด้วย50ขั้นเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราซื้อแบบ450 diamond นะครับผมเราจะไม่มีขั้นเลยนะครับได้มาแค่1ขั้นเท่านั้นแต่ถ้าหากเราซื้อแบบเซ็ตขั้นสูงหรือว่าอันที่2เนี่ยนะครับ1,000 diamond นะครับเราจะได้รับเพิ่มมาอีก50ขั้นนะครับผมในราคาเพียงแค่1,000 diamond เนาะจากราคาปกติจะอยู่ที่ 1,950 diamond นะครับผมนี่ก็คือลดราคาไป 48% นะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมมีจำนวนเพชรไม่พอก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงในเดือนกันยายนนะครับมีอะไรบ้างนะคนที่ซื้อมาแล้วนะครับผมซื้อปุ๊บนะครับผมก็จะได้รับเลยนะครับผมในส่วนของ skin นี่รถจิ๊บนั่นเองนะครับได้หาวอเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ skin ปืนนะครับผม art นะแต่ไม่มีค่าสเกตการ์ดใดๆทั้งสิ้นแล้วก็มี skin แฟชั่นเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับแบบย้อมสีแหละนะครับก็สุ่ม skin ปืนนะครับผมนี่ครับแล้วก็พื้นหลังโปรไฟล์ครับนี่กรอบรูปโปรไฟล์ก็มีให้นะเห็นไหมครับแล้วก็นี่คือ skin แฟชั่นนะครับผมนี่ของผู้หญิงครับสวยมาก นะครับเห็นไหมครับสวยไหมสวยมากนะแต่ผมไม่อยากมีหางนะครับผมมีหางมาดูแปลกๆนะครับเหมือนเสือจังกัวเลยนะครับผมก็จะมีหางนะ แล้วก็มีคูปอง Diamond Royale นะครับผมมีในส่วนของกล่องโคเคปืนอีโวด้วยนะครับผมนี่ครับแล้วก็มี skin ปืน M1873 นะครับแต่ว่าก็จะไม่มีการเพิ่มค่าสเก็ตการ์ดใดๆทั้งสิ้นก็สำหรับพวก skin ปืนทั้งหลายนะครับผมที่เราได้รับจากการซื้อสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยครับของแต่ละเดือนครับก็จะไม่มีค่าสเก็ตการ์ดอยู่แล้วนะครับผมพุทเดือนอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าเราอยากได้ปืนที่มีค่าสเก็ตการ์ดจริงๆครับก็ไปสุ่มกล่องสุ่ม skin ปืนโดยเฉพาะนะครับผมอันนั้นก็จะมีค่าสเก็ตการ์ดให้นะ นะครับแล้วก็นี่ผมมีกดสุ่มนะครับ skin ปืนมาอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งใบนะแล้วก็มีในส่วนของ skin airboard นะครับผมนี่ครับนี้ skin airboard นะครับสวยมากนะครับผมก็คล้ายๆการย้อมสีแหละครับเป็นย้อมสีแบบสีลุ้นนะครับผมออกสีม่วงๆเนาะเห็นไหมครับมีไฟด้วยออร่าก็สวยอยู่นะครับแล้วก็มีในส่วนของพื้นหลังโปรไฟล์อีกแล้วนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ skin ระเบิดให้ด้วยนะโอ้ skin ระเบิดสวยมากดูดิ นี่คือ skin ระเบิดนะครับผมเป็นของ Green Four Face ด้วยนะครับผมสวยมากนะครับนี่ครับแล้วก็จะมีกรอบรูปโปรไฟล์นะครับคูปอง Diamond Royale เนาะอีกหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็มี skin airboard อีกแล้วนะครับนี่ครับ skin airboard skin นี้นะครับผมก็จะมีออร่าที่สวยงามกว่า skin airboard อันแรกนะครับผมหรือว่า skin airboard อันนี้นะครับอันนี้ออร่าจะดูแบบน้อยกว่านะครับผมมองว่าอันนี้นะครับออร่าจะมีมากกว่าแต่ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลด้วยนะครับบางคนชอบแบบมีออร่าเยอะบางคนชอบแบบมีออร่าน้อยนะครับผมแต่ว่าเราก็ได้รับ skin airboard ถาวรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของนี่ครับผมเสกคิกันนะครับผมนี่ครับแล้วก็มีในส่วนของ หินแปลงร่างด้วยนะครับผมนี่ครับนี่แล้วก็ skin กระเป๋าด้วยนี่มี skin กระเป๋าให้ด้วยครับนี่หน้ากาก skin กระเป๋าเลเวล1ครับแบบธรรมดามากนะครับเลเวล2ก็จะมีความสวยงามมากขึ้นนะแต่พอมาเลเวล3ครับจะจัดเต็มมากๆเลยนะครับมีออร่ามีไฟนะครับผมที่สวยงามนะครับผมมาแล้วก็ยังมีจบท้ายด้วยนะครับผมในส่วนของนี่ผมของผู้ชายนะครับผมนี่ครับคล้ายๆแพทนินจาผู้ชายนะครับผมก็จะคล้ายๆเสือจากัวอยู่ดีเพราะมีหางเหมือนกันเห็นไหมครับนี่นะครับก็สวยอยู่นะครับ ใครอยากได้แมสนะครับผมนี่ครับหน้ากากแมสครับแมสก็สวยนะเห็นไหมครับแมสกับปิดไม่ถึงจมูกดิปิดแค่ปากนะครับแมสขาวๆปิดแค่ปากนะนี่แหละครับมูลค่าของ Early Pass นะครับผมสำหรับใครซื้อสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ450 diamond หรือ 1,000 diamond นะครับผมก็มีโอกาสลุ้นรับได้เลยในส่วนของ skin นี้นะครับเพราะเราทำขั้นได้ครบตามที่กำหนดในการทำ quest ทำภารกิจเนาะนะครับผมส่วนสำหรับสายฟรีนะครับผมไม่มีเงินเติมเกมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่า free pass ก็มี item เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันเลยนะครับอย่างที่เห็นกันเลยครับมีในส่วนของ skin กระเป๋าให้นะครับผมมาของดีๆนะมีกล่องโทเค็นปืนอีโวให้ด้วยนะครับผมคูปองโกรอยาก็ยังมีอยู่นะแล้วก็มีในส่วนของ skin เสื้อผ้าด้วยนี่ skin เสื้อยืดนะครับสามารถใส่ได้ครับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับผมมานะครับอันนี้คือของ free pass นะแล้วก็มีในส่วนของนี่เสื้อผ้าเสื้อยืดใส่ได้แค่เฉพาะผู้ชายนะครับคูปองโกรอยาก็มีแล้วนะครับอาหารคู่หูแล้วก็กรอบรูปโปรไฟล์เห็นไหมครับว่า free pass ก็มีเหมือนกันครับ early pass ก็จะได้ของมากกว่าสำหรับใครที่เสียเงินเนาะแต่สำหรับ early pass ใครที่ซื้อ early pass แล้วนะครับผมถามว่าเราสามารถรับของจาก free pass ได้ไหมครับคำตอบคือว่าเราสามารถรับของจาก free pass ได้ตามปกติเลยนะครับผมซื้อ early pass ก็รับ early pass ได้ด้วยได้ free pass ด้วยแต่ถ้าหากเราแค่ free pass ไม่ซื้อ early pass นะครับผมเราก็จะไม่สามารถรับ early pass ได้นะครับมานี่สบายใจได้เนาะใครที่ซื้อมาแล้วกลัวจะกด free pass ไม่ได้เพราะมันก็สายฟรีหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะครับก็คือเราสามารถกดรับได้หมดนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อหรือว่าไม่ซื้อคุณสามารถกดรับได้หมด นะครับผมก็สบายใจได้นะครับผม Early Pass Free Pass ขั้นไหลเนี่ยนะครับผมว่ามันดีนะครับก็สิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมว่าใน Free Fire มันดีนะสำหรับใครที่แบบมีงบน้อยก็อยากให้มี skin เท่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น skin ระเบิด skin ปืน skin แฟชั่นเท่ๆนะครับผมการซื้อ Early Pass ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ในราคาประหยัดด้วยนะครับใครมีงบน้อยก็450 diamond พอครับไม่ต้องซื้อแบบหลักพัน diamond หรอกครับเพื่อรับ50ขั้นนะเพราะว่าถ้าคุณขยันเล่น Free Fire ครับเล่นบ่อยๆครับคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับขั้นอยู่แล้วนะครับจากการทำ quest ทำภารกิจนี่ครับก็จะมีภารกิจให้เราสามารถที่จะเข้ามาทำได้นะครับผมก็เข้ามาคลิกที่รูปนี้ครับผมนี่ครับภารกิจครับก็จะมีภารกิจให้เราสามารถที่จะเข้ามาทำได้ซึ่งในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีการปลดล็อกภารกิจเรื่อยๆเห็นไหมครับสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4นะครับผมค่อยๆปลดล็อกภารกิจให้เราสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับว่ามีภารกิจอะไรให้เราทำบ้างแล้วเราก็ทำการภารกิจที่ทางเกมเขากำหนดมานะครับผมในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละวันนะครับผมมีภารกิจรายวันก็มีครับ รายสัปดาห์ก็มีครับให้เราสามารถที่จะเข้ามาทำได้นะครับผมซึ่งในส่วนของภารกิจรายวันก็ง่ายๆเลยพื้นฐานเลยครับก็คือคล้ายๆกันทุกวันเลยครับคือให้เรา login นะครับเล่นเกมให้ครบ10นาที40นาที30นาทีบ้าง60นาทีบ้างนะครับผมสลับกันไปครับแล้วก็เล่นเดี่ยวให้ได้ครบ10นะครับ1ครั้งนะครับหรือว่าในหมู่เข้าไปให้เราไปสรรหาศัตรูได้1 kill เดี๋ยวเห็นไหมครับภารกิจ basic มากนะครับผมใครๆก็สามารถทำได้ครับผมสบายๆเล่นไม่เก่งก็สามารถที่จะทำ quest ทำภารกิจได้นะแต่ผมก็เล่นไม่เก่งนะครับในแต่ละเดือนผมก็ยังสามารถที่จะทำ quest ทำภารกิจได้อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับว่าผมซื้อสิทธิ์สะสมมา3เดือนติดเลยครับก็ทำได้อยู่ที่คะแนนอยู่ที่ประมาณ300กว่าเห็นไหมครับคือหมายว่าวันไหนผมเล่นน้อยครับก็จะได้สิทธิ์สะสมแค่200กว่าเห็นไหมครับก็จะสามารถที่จะเข้ามาตามล่ามาหาได้เห็นไหมครับแต่ก็มีบางเดือนนะครับผมที่ผมหายจากการเล่น Free Fire ไปพอสมควรครับนี่ครับก็สิทธิ์ขั้นสูงก็ไม่ขึ้นเลยนะครับผมเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้เล่น Free Fire นะครับก็มีบางช่วงบางตอนเนาะที่อาจจะหายไปบ้าง นะครับ เพราะว่า Free Fire ผมก็ไม่ได้เล่นตลอดอยู่แล้วล่ะนะผมก็มีเกมอื่นเล่นด้วยอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์ด้วยใครเข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ